คนคุยใหม่ พีเค โปรไฟล์ไม่ธรรมดา ช็อกเลย โจลี่โทรหาตอนอยู่ด้วยกัน หลังจากที่สร้างความฮือฮาบนโลกออนไลน์ไปเมื่อวันก่อนสำหรับกรณีที่พิธีกรหนุ่ม พีเค ปิยวัฒน์ เข็มเพชร ได้โพสต์รูปสาวสวยที่สวมเสื้อยืดที่เขียนคำสะดุดตาว่า I'm not Jolie ก็ได้เกิดเป็นประเด็นต่างๆตามมาอีกมากมายค่ะ ล่าสุดทางด้านบุ๋มปนัดดาก็ได้ออกมาเผยขณะจัดรายการตกมันบันเทิง โดยเจ้าตัวค่ะได้บอกว่าได้มีโอกาสทักแชทพูดคุยเป็นการส่วนตัวถึงสาวคนสวยดังกล่าวว่าเป็นใคร และทำไมถึงต้องเขียนข้อความนั้นลงบนเสื้อ ซึ่งก็ได้คำตอบที่ชัดเจนกลับมาค่ะว่า เอางี้ฉันเล่าเลยดีกว่าว่าสาวคนนี้เขานัดช่างแต่งหน้าระดับประเทศไปเจอก่อนเจอ พีเค เพราะเขารู้ว่ามันต้องเป็นประเด็นข่าวแน่นอน และฉันได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาจาก พีเค เอง ฉันถามเลยว่าเป็นใคร พีเค ว่าผู้หญิงชื่อมิเรียม ไม่ได้เป็นนางแบบ เป็นเจ้าของโรงน้ำมันมะพร้าวที่เชียงใหม่ เป็นลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก เป็นสาวที่เพิ่งคุยกัน และฉันก็ได้ถามว่าทำไมเสื้อยืดถึงเขียนแบบนี้ I'm not Jolie มันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเรื่องของเรื่องก็คือ โจลี่ได้โทรหา พีเค ตอนที่อยู่กับสาวคนนี้ พีเค ก็ช็อกว่าโทรมาทำไม เขาทำกับไอขนาดนี้ ไอโดนขนาดนี้ ไอไม่คุยแล้ว ไอเข็ดแล้ว แต่มีเรียมเขาโกรธ เพราะว่าโทรศัพท์มันขึ้นมาว่าเป็นชื่อของโจลี่ จะโทรมาทำไม ไหนบอกจบกันแล้วไง ก็เลยเขียนบนเสื้อเชิ้ตแบบนั้นว่า I'm not Jolie แล้วก็ไปเดินห้าง พีเค บอกว่าเห็นเป็นเรื่องที่ตลกดี ก็เลยแคปลง IG Story และนี่ก็คือที่มาของรูปนี้นั่นเองค่ะ